ธรรมชาติของเราในช้างป่าครับ มันหลายเรื่องที่เข้ามันโหมกันมาในหมู่บ้าน
ทางตรงของผมกับยาเสพติดที่สัมผัสก็คือหลานของผมติดยาเสพติด ซึ่งเป็นลูกของพี่สาว
จะเกิดได้ก็ได้
แล้วก็ได้ทำลายทรัพย์สินในบ้าน จนกระทั่งว่าพี่สาวไม่สามารถอยู่ได้
เป็นความคิดที่มันไม่
ไม่มีความปลอดภัย ผมก็โยกย้ายพี่สาวให้เข้าไปอยู่ในเมือง แล้วก็ปล่อยหลานอยู่
กับที่ว่าเรา
บ้านหลังหนึ่งก็หลานอยู่ก็โดยการอยู่แบบ
ซึ่งมีความอันตราย
ทำลายข้าวของ ตีประตู ทำทุกอย่าง แล้วก็อยู่แบบ
ลูกรบ ลูกหยิกฟัน ลูกหยิกแทง
ข้างๆ บ้าน
ลูกไม่นอนบ้าน
มีความหวาดกลัว ชาวบ้านก็มาแจ้งผมประจำว่า
เรื่องราวที่ว่าเราเป็นคนรักลูก
มันนี่ทำร้าย
ใจทุกคน
หรือแกคุณไม่เอาไปบำบัด ผมก็ชี้แจงให้เขาแล้วว่าทางแจ้งความ ทางจัดการทุกด้าน นายก็มาถ่ายรูป นายก็บอกว่าเขาไม่มีปัญญาที่จะเอาไปขึ้นศาลได้
ความรักของเขา
ไม่มีกฎหมายอะไรมาทำเขาได้ ก็เลยทำให้เกิดสภาพในสังคมที่เกิดความหวาดกลัวต่อชุมชนข้างบ้าน และตัวผมเอง ผมเองก็ยังไม่กล้าไปคุยกับหลานผมตรงๆ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหน เพราะว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เพราะฉะนั้นภัยแบบนี้ผมมองว่าเป็นภัยที่น่ากลัวมากที่สุด แล้วไม่ใช่เป็นอยู่ที่ครอบครัวผม มีครอบครัวใกล้ๆ เคียงกันหลายครอบครัวที่ประสบปัญหาแบบนี้
เรื่องคนไม่เห็นด้วยนี่ เพราะเขาอยาก